ฟันลงไปทีเดียวถึงขาดสะพายแหล่งฟันลงไปด้วยแรงกู้ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจเอกราชคืนจากยุทธหัตถี
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงในรอบที่ 3 ของเราแล้วด้วยครับ
ขาดสะพายแหล่งฟันลง
การแสดงในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณค่ะร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกพงศธรสิริสาครค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านศักรินทร์ทุมเสนค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ท่านรณภพเวียงสิมมาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านสุภมงคลบูชาถ่ายเทพท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีท่านสุรพงษ์ปิยโชติค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและท่านกิรดารำโคลัสท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี
มาถึงในส่วนของนักแสดงนำกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่คุณโหธนากรนะครับพระเอกดาวรุ่งจากช่อง 7 HD รับบทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คุณโอ๊ตสุรศักดิ์นะครับรับบทมหาอุปราชมังสามเกียรติครับจากช่อง 7 HD เช่นเดียวกันนะครับคุณไซโก้สุภกรจาก PPTV รับบทพระเอกาทศรสครับคุณเบลทรงสิทธิ์จากค่ายกระบอกเสียงเรคคอร์ดรับบทพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงครับผมเข้มมณฑลจากททบ 5รับบท อะไรเอ่ยพระศรีธรรมรัตน์ครับ และก็รวมถึงคุณยีธนพจน์มิสเตอร์สตาร์ไทยแลนด์ 2019 รับบทชมนูนะฮะ น้องบีมสุปริยา Top Five มิสแกรนด์ลพบุรีอ่างทองนะครับรับบทพระสุพรรณกัลยานะครับจ่าสิบเอกพลวัฒน์มุนแจ้รับบทพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองสิบโทอธิวัฒน์อภิวัฒน์พงศธรนะครับรับบทพระชัยบุรีครับรวมไปถึงคุณเอกชัยจักรนักวิชาการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับรับบทพระมหาธรรมราชานะครับคุณสุจิตราเชิญม่วงรับบทพระวิสุทธิกษัตริย์ครับอาจารย์อรุณกรเกตรับบทพระมหาเถรคันชอง นอกนี้นะครับเราจะได้นักแสดงที่เป็นกำลังพลเป็นทหารจริงๆนะครับจากกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี น้องๆนะฮะโรงเรียนบ้านกุนแย่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ครับนักแสดงท้องถิ่นพี่น้องชาวกาญจนบุรีนักแสดงสมทบทั้งหมดนะครับจากบริษัท Starlight and Sound จำกัดครับ ข้างๆคุณนี่คือน้องช้างนะครับ
ค่ะ
น้องช้างศึกโดยวังช้างอยุธยาและพเนียด
ขอบคุณค่ะ
นอกจากช้างแล้วมีม้าศึกด้วยนะครับโดยโยชิอยุธยานะครับ ซึ่งมีผลงานการแสดงทางช่อง 7 HD ด้วยนะครับห้องบันทึกเสียง Triple Star Studio ฝึกดาบนักแสดงโดยอาจารย์อรุณกาลเกตและอาจารย์ธาเนศอารยนาครับผู้ช่วยผู้กำกับการแสดงอาจารย์กรกฎภักดีอาจารย์สิริวัฒน์อินโตเขียนบทกำกับการแสดงโดยคุณอัครภาคโสพลดิเรกรัตน์
ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ในการแสดงนะคะท่านอาจารย์ประสงค์พินทองช่างสิบหมู่จากจังหวัดเพชรบุรีค่ะวันนี้ท่านมาร่วมงานกับเราด้วยนะคะ
และก็รวมถึงบึมบัมบึมบัมระบบพลุเอฟเฟกต์นะครับดีๆแบบนี้จากสุรชาติเอฟเฟกต์แอนด์ไฟร์เวิร์ก เทคนิคแสงสีเสียงฉากและควบคุมการผลิตโดยบริษัท
ค่ะ
Starlight and Sound จำกัด
บริษัทไลท์แอนด์ซาวด์อันดับหนึ่งของประเทศไทย
นี่คือการแสดงรอบที่ 3 แล้ว ซึ่งเรามีทั้งหมด 6 รอบ เหลืออีก 3 รอบเท่านั้นนะฮะไปจนถึงวันที่
ค่ะ
22 เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาชมต้องรีบอีก 3 รอบเท่านั้น แล้วก็ทุกรอบการแสดงชมฟรี
และผู้ที่ทำงานดีๆแบบนี้ให้กับประชาชนคนกาญจนบุรีค่ะขอเรียนเชิญท่านกิรดาลำโคลาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นหญิงแกร่งคนสวยแล้วก็เป็นที่รักของพวกเรามากๆนะคะท่านมาทุกวันเลยนะคะ ได้ค่ะเดี๋ยวให้ท่านผอ.ได้กล่าวค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะสิ่งดีๆที่ท่านได้รับชมในวันนี้นะคะก็คือทางท่านผู้ว่าร้อยโททศพลชัยโกมินทร์แล้วก็ท่านรองทั้ง4ท่านนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะก็ขอมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมานะคะขออนุญาตว่าพี่น้องที่มาวันนี้ช่วยกันแชร์นะคะสิ่งที่ดีวันนี้ให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อให้ประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีมีรายได้ที่ เข้าสู่บ้านเมืองมากขึ้นนะคะเข้าสู่พี่น้องประชาชนมากขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ มาชมงานของเราทุกวันเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกวันเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่นักแสดง แล้วก็ทีมงานทุกคนเต็มที่มาก แล้วก็ที่สำคัญคือทุกท่านที่มารับชมวันนี้ เกิน 3,000 คนอีกแล้วครับ
ปรบมือเลยค่ะนี่คือผลตอบรับนะคะของการจัดงานในนามของผู้จัดงานในฐานะผู้จัดงานก็ปลื้มใจเป็นอย่างมากค่ะ
ครับผมในนามของบริษัทผู้จัดนะครับรวมไปถึงทีมงานทั้งหมดนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้วัน รอบที่ 4 จนถึง 22 เท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใครพลาดเนี่ยต้องรีบมาเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือการมารับชมทุกอย่างบอกเลยว่าฟรี และอย่าลืมเรามีเวทีคอนเสิร์ต เวทีรำวงด้วยนะครับซึ่งเวทีรำวงก็บอกเลยว่ามันมากสนุกมากนะฮะนำทีมโดยคุณโกอาร์มสุภวุฒินั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะการแสดงจบลงแล้วนะคะขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับน้องช้างน้องม้าของเรามีความสามารถพิเศษนะคะ น้องยิ้มได้นะเน
ครับผม แล้วก็ส่วนนักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะถ่ายภาพกับนักแสดงรบกวนใส่แมสป้องกันทุกท่านเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วกันนะครับ
่
ขอบคุณครับ
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตต่อคิวที่จะถ่ายรูปกับพี่โหนนะ ใส่แมสให้ด้วยนะคะ ใครที่จะถ่ายรูปกับน้องช้าง
ทุกท่าน
น้องช้างจะยิ้มเก่งมากถ้าเกิดว่านะคะพี่ๆนะอยากจะทิปน้องและอยากจะดูว่าน้องยิ้มได้จริงเปล่า
เอารบกวนต่อแถวนะฮะเพื่อความเป็นระเบียบเนาะรบกวนต่อแถวนิดนึงแล้วกันนะครับผม
ถ่ายกับพี่โอ๊ตนะคะพระเอกจากช่อง7เช่นเดียวกันติดตามผลงานของพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตนี่เป็นพระเอกคิวบูเลยนะ
โอ้แล้วพี่โอ๊ตนี่ผลงานเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ร่วมกับนางเอกชื่อดังของช่องในหลากหลายท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำพัชราภาอย่างนี้นะฮะนางเอกเบอร์ต้นๆของ
ใช่ค่ะ
ทางช่องเลยนะครับ คุณโหดนี่ก็ตอนนี้มาแรงมากละครหลายเรื่องมากเลยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะกับพี่ๆทหารนะเขาเป็นทหารตัวจริงของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ
นะครับผมกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่ส่งกำลังพลมาเป็นนักแสดงหลักของเราด้วยนะครับรวมไปถึงน้องๆโรงเรียนบ้านกุแหย่ด้วยนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ ทุกท่านรบกวนนะอย่าลืมแล้วกันนะครับถ่ายรูปกับนักแสดงนำรบกวนใส่แมสด้วยนะครับผมความเบียบความปลอดภัยของทุกท่านด้วยนะฮะ น้องช้างของเรามีทั้งหมด4เชือกนะครับแล้วก็น้องม้า2นะฮะ สามารถมาถ่ายภาพร่วมกับนักแสดงที่ นอกจากเหนือจากเป็นคนนะครับซึ่งนักแสดงที่เป็นบุคลากรจริงๆเนี่ยประมาณ100 กว่าชีวิต ในฐานะของบริษัท Starlight and Sound ผู้จัดก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีความสนใจและก็ชื่นชอบการแสดงโดยเฉพาะการแสดงที่ รำลึกถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับของอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเฉพาะพื้นที่นี้เป็นสถานที่ที่เกิดเรื่องราวของการทำศึกยุทธหัตถีจริงๆด้วยครับ
ขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะท่านสามารถที่จะติดตามกิจกรรมดีๆผ่านทางเพจ Facebook นะคะสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรีจะมีกิจกรรมดีๆนะคะให้ท่านนั้นเนี่ยได้ติดตามกันด้วยนะคะภารกิจของท่านท่องเที่ยวนั้นเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะซึ่ง วัตถุประสงค์ของกิจกรรมต่างๆก็จะมุ่งเน้นให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ